หนังสือเสียง คัมภีร์สมใจนึก อี พี สอง บทที่สี่ ฉันจะไปถึงจุดนั้นจากจุดนี้ได้อย่างไร มันเป็นคำถามที่เราได้ยินบ่อยที่สุดจากเพื่อนที่มีรูปกาย ทำไมฉันถึงใช้เวลานานนักหนา กว่าจะได้มาซึ่งสิ่งที่ฉันต้องการ ไม่ใช่ว่าคุณไม่อยากได้มันมากพอ ไม่ใช่เพราะคุณไม่ฉลาดพอ ไม่ใช่เพราะคุณไม่คู่ควรพอ ไม่ใช่เพราะชะตากรรมที่ขัดขวางคุณ ไม่ใช่เพราะคนอื่นได้รางวัลของคุณไปแล้ว แต่เป็นเพราะตัวคุณรั้งตัวเองไว้ด้วยรูปแบบการสั่นสะเทือนที่ขัดแย้ง หรือไม่เข้ากับการสั่นสะเทือนที่คุณปรารถนา นั่นคือสาเหตุเดียวเท่านั้น สิ่งที่คุณต้องเข้าใจคือ หยุดนั่งคิดถึงมัน หยุดรู้สึกถึงมัน เพราะมันจะบอกถึงความไม่สอดคล้อง แต่สิ่งที่คุณจะต้องทำก็คือ ปลดปล่อยความคิดที่ต่อต้านของตัวเองออกไปทีละชิ้น อย่างอ่อนโยน ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป ความรู้สึกที่ผ่อนคลายที่เพิ่มขึ้น มันจะเป็นตัวชี้ว่า คุณได้ปลดปล่อยความต้านทานออกไปแล้ว แต่ถ้าคุณเครียด โกรธ หรือคับข้องใจ แสดงว่าคุณกำลังเพิ่มความต้านทานเข้าไปนั่นเอง ความผาสุกเรียงกันเป็นตับรอคุณอยู่หน้าประตู ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณปรารถนา ไม่ว่าจะพูดออกมาหรือไม่ก็ตาม มันก็จะถูกถ่ายทอดจากคุณ ด้วยการสั่นสะเทือน มันจะได้รับการขันตอบจากต้นกำเนิด คุณต้องยอมให้มันเข้ามา เพราะคุณคือส่วนขยายที่มีรูปกายของพลังงานจากต้นกำเนิด คุณมีความคิดชั้นนำที่ใหม่ถอดด้าม ความจริงจากเวลาและระยะทางของคุณจะดำเนินไปเรื่อยๆ ด้วยพลังแห่งความคิด ก่อนที่มันจะปรากฏออกมาเป็นรูปร่างที่คุณเห็น ต้นกำเนิดสร้างโลกของคุณ และตัวคุณขึ้นมา ผ่านพลังของความคิดที่ถูกเอาใจใส่ และคุณก็สร้างโลกของคุณจากความคิดที่เป็นความจริงตรงหน้าที่อิงเวลาและระยะทาง สรุปก็คือ คุณและสิ่งที่เรียกว่าต้นกำเนิดคือสิ่งเดียวกัน ไม่มีทางแยกออกจากกันได้ คุณไม่สามารถส่งความคิดที่จะทำให้เกิดการแยกจากกันได้ แต่คุณอาจส่งความขัดแย้งหรือความคิดที่แตกต่างออกไปมาก จนกลายเป็นการขัดขวางการเชื่อมโยงตามธรรมชาติของคุณกับต้นกำเนิดได้ ซึ่งเราเรียกว่าความต้านทาน มันเกิดจากมุมมองและการใช้ชีวิตของคุณเอง ทั้งๆที่พลังงานจากต้นกำเนิดจะอยู่กับคุณเสมอ และหยิบยื่นความผาสุก ซึ่งบางทีคุณก็เปิดรับ แต่บางครั้งก็ไม่ ดังนั้นคุณต้องมีสติ และปรับตัวให้มาอยู่ในแนวเดียวกับความปรารถนาของคุณ แล้วคุณจะได้รับพลังงานอันไร้รูปที่ไหลผ่านตัวคุณเช่น ความกระตือรือร้น ความหลงไหล และชัยชนะ และนั่นคือชะตากรรมของคุณ ความเป็นตัวคุณได้สร้างคุณขึ้นมาจากความไร้รูป และคุณก็สร้างสิ่งต่างๆ ต่อไปจากสิ่งที่เป็นรูปธรรม เพราะเราทุกคนมีเรื่องที่ตัวเองสนใจ และความปรารถนาที่จะเป็นการปลุกเร้าเราให้ดำเนินต่อไป และคุณค่าของคุณจะค่อยๆเพิ่มขึ้นจากความชอบส่วนตัวของคุณเอง อย่าประเมินความชอบของตัวเองต่ำไป เพราะวิวัฒนาการของโลกขึ้นอยู่กับความคิดที่ก้าวหน้า และความปรารถนาที่ต่อเนื่อง ความขัดแย้งและความหลากหลาย มันจะทำให้คุณสร้างความชอบส่วนตัวขึ้นมา ขณะที่คุณอยู่ท่ามกลางความแตกต่างที่ขัดแย้งกัน มันจะเกิดความปรารถนาใหม่ๆ ที่แผ่ออกไปจากตัวคุณ ส่งเป็นความสั่นสะเทือนไปสู่ต้นกำเนิด หรือจักรวาลที่จะขานรับและตอบกลับมา และในขณะนั้นเอง จักรวาลก็จะแผ่ขยายออกไปด้วย หนังสือเล่มนี้จะพาคุณไปสู่ตำแหน่งของการสั่นสะเทือน ที่คุณจะรับทุกสิ่งทุกอย่างได้ และคุณก็สามารถที่จะร้องขอออกไปได้ ศาสตร์ในการสร้างอย่างจงใจ คุณคือคนสร้างความจริงของตัวเองขึ้นมา ไม่มีใครสร้างให้คุณได้ และคุณกำลังสร้างมันขึ้นมา ถึงคุณจะไม่เข้าใจว่าตัวเองทำก็ตาม มันจึงทำให้คุณละเลย แต่ถ้าคุณสำนึกถึงความคิดของตัวเองอย่างมีสติ และจงใจส่งความคิดนั้นออกไป คุณจะเป็นผู้สร้างชีวิตของตัวเองโดยเจตนา ความเชื่อ และความปรารถนาของคุณ เป็นความคิดที่ว่า ขอ แล้วมันจะถูกส่งมา คุณไม่ต้องใช้ถ้อยคำใดร้องขอ แค่คุณรู้สึกถึงมันก็พอ และความปรารถนาคือจุดเริ่มต้นของการดึงดูดทั้งมวล คุณจะไม่มีวันเบื่อการแผ่ขยายและสร้าง เพราะมันไม่มีวันสิ้นสุด ความปรารถนาใหม่ๆจะผุดขึ้นมาแบบไม่มีวันสิ้นสุด คุณจะได้มุมมองใหม่ ความขัดแย้งใหม่ และความปรารถนาในแง่มุมใหม่ๆ คุณต้องยอมรับแนวคิดที่ว่า คุณจะไม่มีวันหยุดคิด และมีความปรารถนาใหม่ได้ เพราะมันจะเกิดขึ้นภายในตัวคุณ ต้นกำเนิดต้องการให้คุณมีความสุขกับสิ่งที่คุณเป็น คุณมี ในขณะที่คุณอยากได้สิ่งอื่น การที่คุณจะพบสิ่งที่เกิดขึ้น และรู้สึกถึงการคาดหวังในแง่บวก ความกระตือรือร้น โดยไม่คลางแคลงใจ นี่แหละคือสุดยอดของการจงใจสร้าง บทที่ห้า พื้นฐานอันเรียบง่ายของการเข้าใจ ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างเข้ากันได้อย่างเหมาะเจาะ ในจักรวาลที่เราอยู่มีพลังงานอย่างหนึ่งที่ไหลผ่านทุกสรรพสิ่ง แต่มนุษย์ส่วนใหญ่ไม่รับรู้ถึงมัน แต่ทุกคนก็ได้รับผลกระทบจากพลังงานนี้ทั้งสิ้น เมื่อคุณเข้าใจแล้ว ให้คุณเริ่มมองหา หรือใช้ความรู้สึกรับรู้ของคุณ ที่มีต่อพลังงานต้นกำเนิด แล้วคุณจะเข้าใจประสบการณ์ของตัวเอง และของคนที่อยู่รอบตัวมากขึ้น คุณจะได้รู้ว่าผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นกับชีวิตคุณ เกิดจากสิ่งที่คุณสร้างมันขึ้นมา แล้วคุณก็สามารถทำนายอนาคตของตัวเองได้เลย จากสิ่งที่คุณทำอยู่ คุณจะไม่รู้สึกตกเป็นเหยื่ออีกต่อไป จากความคิดที่คุณได้รับในสิ่งที่ไม่ต้องการ ไม่ว่าจะในอดีตหรืออนาคต คุณจะเข้าใจว่าถึงอำนาจของคุณในการควบคุมประสบการณ์ในชีวิตของตัวเอง และหันไปสนใจพลังงานที่จะสร้างชีวิตของคุณขึ้นมา แล้วคุณจะได้พบกับความสุขสุดยอด ที่ได้เฝ้ามองสิ่งนั้นสิ่งนี้ ค่อยๆรวมตัวกัน ช่วยคุณสร้างสิ่งที่คุณปรารถนาขึ้นมา และคนทุกคนก็มีศักยภาพนี้ คุณจะได้รู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณปรารถนา สามารถประสบความสำเร็จ และเข้ามาสู่ประสบการณ์ของคุณได้อย่างง่ายดายและรวดเร็ว คุณคือตัวตนที่มีการสั่นสะเทือน และอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่มีการสั่นสะเทือนตลอดเวลา คุณมีการเชื่อมโยงอย่างเต็มที่ ระหว่างตัวเองกับพลังงานต้นกำเนิดหรือจักรวาล เมื่อคุณรู้สึกดี คุณจะเชื่อมโยงได้ง่ายมากขึ้น ถ้าคุณรู้สึกไม่ดีแสดงว่าคุณกำลังต่อต้าน การเชื่อมโยงนั้น คุณต้องแปลการสั่นสะเทือนที่เกิดขึ้นตลอดเวลา แปลการสั่นสะเทือนในการเห็นด้วยดวงตา แปลการสั่นสะเทือนให้เป็นเสียงที่ได้ยินด้วยหู แปลการสั่นสะเทือนที่เป็นกลิ่น รส สัมผัส ด้วยลิ้น จมูก หรือปลายนิ้ว และแปลการสั่นสะเทือนที่ซับซ้อนที่สุดด้วยอารมณ์ของคุณเอง แล้วคุณจะเข้าใจโลกมากขึ้น เข้าใจว่าทำไมมันถึงเกิดขึ้น และเข้าใจคนอื่นที่คุณมีปฏิสัมพันธ์ด้วย คุณจะไม่มีคำถาม โดยไม่มีคำตอบ คุณจะเข้าใจในระดับที่ลึกซึ้งมากๆ จากพลังงานที่ไร้รูปหรือจักรวาล และจากประสบการณ์ในชีวิตคุณ ทุกอย่างที่จะบอกว่าคุณเป็นใคร ทั้งในตอนนี้ อดีตที่ผ่านมา และในอนาคตที่กำลังจะเกิดขึ้น บทที่หก กฎแห่งการดึงดูด กฎที่ทรงพลังที่สุดในจักรวาล ทุกความคิดจะสั่นสะเทือน ส่งสัญญาณออกมา และทุกความคิดจะดึงดูดสัญญาณที่เหมือนกันกลับเข้ามา เราเรียกกระบวนการนี้ว่า กฎแรงดึงดูด กฎแรงดึงดูดคือสิ่งที่เหมือนกันจะถูกดึงดูดเข้าหากัน กฎแรงดึงดูดคือผู้จัดการแห่งจักรวาล ที่ทำหน้าที่จัดการทุกความคิดที่เข้ากันได้มาเรียงรายอยู่ด้วยกัน มันก็เหมือนการที่คุณเปิดวิทยุ แล้วหมุนหาคลื่นที่คุณต้องการ เมื่อคุณหมุนไปตรงกับคลื่นความถี่ที่มีการสั่นสะเทือนตรงกัน คุณก็จะได้ยินในสิ่งที่คุณเปิดหา กฎแรงดึงดูดก็เป็นเช่นเดียวกัน ดังนั้น ขณะที่คุณปล่อยความต้องการหรือความปรารถนาของคุณให้สั่นสะเทือนออกไป คุณจะต้องทำให้ตัวเองกลมกลืนไปกับการสั่นสะเทือนนั้นด้วย อย่างสม่ำเสมอ เพื่อที่คุณจะได้รับสิ่งที่คุณต้องการเหล่านั้นจริงๆ คุณให้ความสนใจอะไรอยู่ คุณจะปล่อยการสั่นสะเทือนออกมา ซึ่งมันเป็นคำร้องขอของคุณ ที่จะเป็นจุดดึงดูด ถ้าตอนนี้คุณยังไม่มีและคุณปรารถนามัน คุณก็แค่ให้ความสนใจมัน และด้วยกฎแรงดึงดูด มันจะมาหาคุณเอง เพราะคุณส่งการสั่นสะเทือนออกไป แต่ถ้าคุณต้องการหรือปรารถนาสิ่งใด แต่มัวไปให้ความสนใจกับสภาพปัจจุบันของการไม่มี กฎแรงดึงดูดก็จะหาคู่กับการสั่นสะเทือนของการไม่มีมาให้คุณต่อไปเรื่อยๆ คุณก็เลยไม่ได้ในสิ่งที่ต้องการสักที นี่แหละ เพราะมันเป็นกฎ แล้วคุณจะรู้ได้อย่างไรว่ากำลังดึงดูดอะไรเข้ามา กุญแจสำคัญของการดึงดูดสิ่งที่ปรารถนาก็คือ คุณต้องทำตัวให้กลมกลืนกับสิ่งที่คุณสั่นสะเทือนออกไปในสิ่งที่คุณต้องการ และวิธีที่ง่ายที่สุดคือการจินตนาการว่าตัวเองมีมันอยู่ ทำเป็นว่ามันเข้ามาอยู่ในชีวิตของคุณแล้ว ปล่อยให้ความคิดของคุณปลาบปลื้ม มีความสุขกับสิ่งนั้น คุณต้องคิดจินตนาการทุกๆวัน และส่งการสั่นสะเทือนออกไปอย่างสม่ำเสมอ แล้วคุณจะอยู่ในจุดที่เปิดรับมันเข้ามาสู่ความปรารถนาของคุณเอง คุณต้องรู้ตัวว่า คุณกำลังรู้สึกและสนใจสิ่งที่ต้องการอยู่หรือไม่ หรือคุณสนใจกับการไม่มีกันแน่ ถ้าความคิดของคุณเข้าคู่กับสิ่งที่คุณปรารถนา คุณจะรู้สึกดี อิ่มเอมใจ คาดหวัง และกระตือรือร้น ไปจนถึงความยินดีปรีดา แต่ถ้าคุณมีแต่ความสนใจของความขาดแคลน หรือสิ่งที่คุณปรารถนาไม่มีไม่เกิดขึ้น คุณก็จะเกิดความวิตกกังวล อารมณ์ไม่ดี ท้อแท้ สิ้นหวัง โกรธเกรี้ยว ไม่มั่นคง และหดหู่ คุณต้องตระหนักถึงอารมณ์ของตัวเองอย่างมีสติ แล้วคุณจะเปิดรับกระบวนการสร้าง อารมณ์ของคุณจะเป็นตัวชี้นำที่ดีที่สุด แล้วคุณจะสามารถนำทางตัวเองไปสู่สิ่งที่คุณปรารถนาได้ เพราะคุณจะได้ในสิ่งที่คุณนึกถึง ไม่ว่าคุณจะต้องการมันหรือไม่ก็ตาม เพราะกฎแรงดึงดูดเป็นกฎที่ทรงพลังของจักรวาล คุณจะดึงดูดอะไรก็ตามที่คุณนึกถึงเป็นส่วนใหญ่เข้ามาในชีวิตคุณ ถ้าคุณนึกถึงสิ่งที่ตัวเองปรารถนา สิ่งเหล่านั้นก็จะมาปรากฏขึ้น และถ้าคุณนึกถึงแต่สิ่งที่ไม่ต้องการ คุณก็จะได้รับสิ่งนั้นเช่นกัน มันจะสะท้อนออกมาในรูปแบบของประสบการณ์ที่คุณจะได้รับ จงจำไว้ว่า ทุกๆความคิด ทุกๆไอเดีย ทุกๆตัวตน ทุกๆอย่างต่างก็มีการสั่นสะเทือนทั้งสิ้น ฉะนั้นเวลาที่คุณเพ่งความสนใจไปที่อะไร แม้จะเป็นเวลาสั้นๆ มันก็มีการสั่นสะเทือน ยิ่งคุณคิดถึงมันมากเท่าไหร่ การสั่นสะเทือนก็จะมากขึ้นเท่านั้น และสิ่งที่เหมือนกันก็จะถูกดึงดูดเข้ามา ไม่มีข้อยกเว้น ถ้าคุณเข้าใจแล้ว คุณจะสร้างความสำเร็จได้ง่ายๆ คุณต้องตระหนักว่าตัวเองคิดอะไรอยู่ แล้วคุณจะควบคุมประสบการณ์ของตัวเองได้อย่างเต็มที่ ตัวอย่างเช่น คุณคิดถึงคู่รักของคุณ คิดถึงความสัมพันธ์ที่มีอยู่ ความสัมพันธ์ของคุณจะสะท้อนความคิดส่วนใหญ่ของคุณอย่างไม่มีข้อยกเว้น เพราะคุณคิดถึงมันจนมันเป็นแบบนั้นจริงๆ โดยที่คุณอาจจะไม่รู้ตัวเลยก็ได้ และมันคือคำตอบที่ว่า ทำไมความสัมพันธ์กับคู่รักที่ไม่ว่าจะกี่คนผ่านมาก็ตาม มันถึงมีแต่เหตุการณ์เหมือนเดิมเกิดขึ้นซ้ำๆ เพราะคุณเป็นคนสร้างมันขึ้นมาเอง ที่เขาบอกว่าไม่ชอบคนแบบไหนจะเจอแบบนั้นนั่นเอง หรือเรื่องของการเงินที่คุณอยากได้ อยากให้มันดีขึ้น แต่มันไม่อาจเกิดขึ้นได้ เพราะคุณอิจฉาเพื่อนบ้านที่มีทรัพย์สมบัติมากมาย เพราะการสั่นสะเทือนของความปรารถนากับความอิจฉานั้นแตกต่างกัน เมื่อคุณเข้าใจการสั่นสะเทือนและความกลมกลืนกับพลังงานการสั่นสะเทือนแล้ว คุณจะสร้างความปรารถนาของคุณขึ้นมาได้อย่างง่ายดายและเจาะจง แต่คุณต้องใช้เวลาและการฝึกฝน แล้วคุณจะรู้ว่าไม่มีอะไรที่คุณจะเป็น ทำ หรือมีไม่ได้ เพราะคุณคือผู้เรียกพลังงานที่มีการสั่นสะเทือน คุณคือสติรับรู้ คุณคือพลังงาน คุณคือการสั่นสะเทือน คุณคือกระแสไฟฟ้า คุณคือพลังงานจากต้นกำเนิด และคุณคือผู้สร้างที่มีความคิดขั้นสูง คุณคือผู้เรียกและผู้ใช้ประโยชน์จากพลังงานที่สร้างโลก และมีอยู่ทุกหนทุกแห่งในจักรวาล มีการพัฒนาเสมอ และงดงามอยู่ชั่วนิรันดร์ คุณคืออัจฉริยะในการสร้าง ในตอนแรกคุณอาจจะรู้สึกแปลกๆ แต่มันจะมีประโยชน์ ถ้าคุณยอมรับว่าตัวตนของคุณคือการสั่นสะเทือน และคุณอยู่ในจักรวาลที่มีการสั่นสะเทือน เมื่อคุณมีสติรับรู้ และเข้าใจว่าทำไมสิ่งต่างๆจึงตอบสนองคุณในแบบที่เป็นอยู่ คุณจะเลิกคลางแคลงใจและหวาดกลัว เพราะมันจะถูกแทนที่ด้วยความมั่นใจและปิติสุข เมื่อความปรารถนาและความเชื่อของคุณเข้าคู่กันกับการสั่นสะเทือน คุณจะปรารถนาบางอย่างแล้วเพ่งความสนใจไปที่การไม่มีมันไม่ได้เด็ดขาด เพราะคลื่นความถี่ของการมีและการไม่มีมันแตกต่างกัน มันจะเกิดขึ้นเมื่อการสั่นสะเทือนเข้าคู่กันเท่านั้น และไม่ว่าคุณจะร้องขออะไร จะด้วยถ้อยคำหรือการแสดงออกถึงความปรารถนา คำร้องขอของคุณจะได้ยินและได้รับการขานตอบทุกครั้ง ไม่มีข้อยกเว้น เมื่อคุณขอ มันก็จะถูกส่งมาเสมอ และสรรพสิ่งที่มีอยู่ต่างก็ได้รับประโยชน์จากการมีอยู่ของคุณ เมื่อคุณปรารถนา คุณเกิดขึ้นจากจักรวาล และจักรวาลก็จะแผ่ขยาย คุณมีตัวตน คุณคิด คุณรับรู้ คุณร้องขอ และคุณก็ได้รับการขานตอบ คุณคู่ควรกับการได้รับพลังงานที่สร้างโลกขึ้นมา ตอบสนองต่อความปรารถนาของคุณ และมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ แต่น่าเสียดายที่คนส่วนใหญ่กลับกันตัวเองออกจากสิ่งที่สมควรจะได้รับ คุณต้องยอมเปิดรับความผาสุกในจักรวาล ที่หลั่งไหลเข้าสู่ประสบการณ์ของคุณอย่างมั่นคง ไม่มีการถูกขัดขวาง โดยการฝึกการเปิดรับ ไม่ต่อต้านความผาสุกอีกต่อไป เพราะมันเป็นธรรมชาติ เป็นมรดกของคุณที่มาจากต้นกำเนิด และตัวตนของคุณ ถ้าคุณเข้าใจ แสดงว่าคุณพร้อมที่จะรับประโยชน์จากจุดที่คุณยืนอยู่ และข้อมูลที่คุณได้รับ ก็พร้อมแล้วสำหรับคุณ ฟังมาถึงตรงนี้ ถ้าคุณเข้าใจศาสตร์ของจักรวาล ก็ยินดีด้วย เพราะคุณจะเป็นอีกคนที่เข้าใจชีวิตและความเป็นมาของตัวเองมากขึ้น แล้วรู้ว่าควรจะใช้ชีวิตต่อไปอย่างไร แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้านะคะ อย่าลืมกดติดตาม เพราะคุณจะได้รู้ว่ามีวิธีอะไรบ้างที่คุณจะต้องฝึกตัวเอง เพื่อความปรารถนาที่คุณอยากได้ สวัสดีค่ะ